Vlad and Niki.
ฮะอู้ อืม
ว้าว
โอ้ย
อุ้ย
เค้กฉันทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
เดี๋ยวช่วยเอง เย้ ว้าวซูเปอร์ฮีโร่แปลงร่าง ไปกันเลย
ฮะ โห เฮ้ยสุดยอดไปเลยจ้า
ไม่เป็นไรฮะ
บ๊ายบายนะขอบใจ
ฮัลโหลจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ซูเปอร์ฮีโร่แปลงร่าง โอ้เย่
โอ้ขอบคุณมากนะจ๊ะคริส
ไม่เป็นไรฮะ
ลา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 โอ้ เฮ้ยไปนะ เฮ้ยต้องเรียกคริสเตียนมาแล้วล่ะคริสมาช่วยแม่หน่อยเร็ว
ได้เลยฮะ ว้าว ฮีโร่แท้จริงแปลงร่าง ปลอดภัยแล้วฮะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
อืมอร่อย โอ้
ลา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 อุ๊ย
แม่ฮะช่วยผมด้วย
ได้เลยจ้ะลูกรัก อ๋อ ชุดกล้วยเนี่ยนะ อ่าฮะ โหโถ่ แม่มาแล้วจ้า ฮะ ลาวาไปไหน
กินไปแล้วฮะ <laughs>
ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วครับ สวัสดีครับเราอยากได้ตั๋วขึ้นเครื่องครับ
Okay.
ขอบคุณครับของฉันด้วยค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะด้วยความยินดีครับ สวัสดี ทาดา เร็วเข้า เจ๋ง เจ๋ง เยี่ยมยอด ยินดีต้อนรับขึ้นเครื่องครับ รัดเข็มขัดด้วยครับโอเค โอเคพร้อมบินแล้วครับ
สวัสด
สวัสดี
ี
นี่อย่าขับเร็วสิ ฮะ เลือกอาหารได้ครับมีคุกกี้กับน้ำผลไม้ผมขอคุกกี้ครับ
Okay.
ขอบคุณครับ ฉันอยากได้น้ำผลไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยความยินดีครับขอให้อร่อยนะครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮะ น้ำผลไม้ไปไหนขอโทษนะคะ หืม ฮะขอบคุณค่ะ อืม อ่า
โอ้
อ่า
โอ้ว้า โอ้
ผมไม่เป็นไร
โอ้โอ้
ฮ่าฮ่า หืม เอ๊ะ
ฮะ
Oh no! ขอสนามบินหน่อย
สวัสดีครับ ตอนนี้ไม่สะดวกรับสาย โปรดระบุชื่อ
แย่แล้ว แล้วเข้า
โอ้
ว้าว ว้าวว้าว
โอ้
โอ้สวนน้ำล่ะเย้
เขาต้องการความช่วยเหลือ โอ้ช่วยเราด้วย
ไปเลย ไม่ต้องห่วง บาย ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ไว้เจอกันใหม่นะ